อ่า โอเค อัดได้ยังเนี่ย ตอนนี้น่าจะอัดแล้วนะครับผม โย่ ผม Gin นะผมก็ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft นะครับผม ก็อ่านบางครั้งอาจจะงงนะผมทำไมมันมาอยู่หน้านี้ คือผมได้ไปโหลดแมพ SAO มานะครับผมจากคนใน YouTube คนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์วิดีโอของเขาไว้ด้านล่างนะฮะ วิธีการลงแมพนะผมผมจะมาสอนวิธีการลงแมพด้วยนะ วิธีการลงแมพนะครับผม คือคุณต้องมีแอปนี้ครับผม เอ อี อี เอส File Explorer นะฮะ ก็กดลงไปเลยนะครับผม นะฮะ กดลงไปปุ๊บเนี่ย เราจะมาอยู่ในหน้าของนี่ครับผมเมื่อ โอ้โห ความจำใกล้เต็มแล้ว โอเคนะครับผม ไม่ใช่ประเด็นนะครับผม โอเค เมื่อเราโหลดมาปุ๊บเนี่ย นี่คือแมพที่โหลดมานะผมก็จะเป็นแบบอันนี้อันนี้ลบไปก่อน คือผมไปแตกไฟล์เล่นนะฮะ โอเค นี่คือแมพที่ผมโหลดมานะครับผม ก็วิธีการดาวน์โหลดก็ไปดูลิงก์วิดีโอของด้านล่างนะครับผม ไปดูลิงก์วิดีโอของคนที่ปล่อยให้ดาวน์โหลดด้านล่างนะฮะ เป็นของเขานะครับผม นะ โอเคครับผม เมื่อดาวน์โหลดไฟล์มาปั๊บเนี่ย ก็แตกไฟล์นะครับผม แตกไฟล์ก็กดไปที่แตกไฟล์เลยนะครับผม แตกไฟล์ปุ๊บก็กดตกลงนะครับผม กดตกลงปุ๊บเนี่ย มันจะได้ไฟล์นี้มาครับผม นี่ ก็เนี่ยผมอ่านกดลงนะฮะ โอเค แก้ไขและบันทึกนะครับผม เอแมพนี้ผู้สร้างโดยเอ่อ เอ ซี อี นะครับผม ใครสักคนนี่แหละ D E A S อะไรไม่รู้อะนะ จาก channel นี่แหละฮะ แบบนี้นำลิงก์โหลดห้ามนำลิงก์ไปลิงก์โหลดไปแจกนะครับผม ให้แชร์ เอ่อ ห้ามต้องนำลิงก์คลิปเท่านั้น โอเคครับผม สรุปก็คือห้ามห้ามเอาห้ามเอาลิงก์ของเขาไปปล่อยเล่นนะฮะ โอเค สรุปคือต้องให้ต้องต้องแชร์ลิงก์วิดีโอของเขาเท่านั้นนะครับผม โอเค ก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์วิดีโอของเขาไว้ด้านล่างนะฮะ โอเค ผมเมื่อกดค้างไปปุ๊บเนี่ย ก็กดย้ายไปที่ครับผม หรือผมแนะนำให้คัดลอกดีกว่านะฮะ คัดลอกครับผม คัดลอกไปปุ๊บเนี่ย ไปที่เอ่อไฟล์เกมดาวน์โหลดเกมครับผม โมจังครับผม Minecraft World ครับผม อ่า โอเค เมื่อวาง เมื่อไปวางเสร็จปุ๊บเนี่ย แมปเราก็จะได้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันนะผม อ่า โอเค เราก็มาอยู่กับหน้า Minecraft นะครับผม นี่ผมใช้เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดสอง นะครับผม โอเค ซึ่งมาปุ๊บเนี่ย แมปของเราก็จะมาอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เข้าไปเลยนะครับผม ให้กดไปที่ตรงนี้ก่อน และหมดคำว่าสร้างสรรค์นะครับผม อ่า สร้างสรรค์นะครับผม กลางวันตลอดนะครับผม โอเค ออก ออกครับผม อ่า สร้างสรรค์นะฮะ เพราะถ้าเกิดเราไปเอาชีวิตรอด ไปกดเอาชีวิตรอดเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปถูกไอ้พวกซอมบี้อะไรพวกนี้ตบตายนะฮะ โอเค ให้เข้าไปเลยครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวแมปกันนะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เข้ามาครับผม แป๊บนึง ผมมืดตึ๊บเลยว่ะ อ่ะฮะ ที่จริงผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับผม เขาสร้างแมป SAO เหมือนกันนะฮะ ชื่อว่า เออ คาคามิเนะบอสอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ เขาก็สร้างอยู่นะ ซึ่งว่าผมคาดว่าอีกสักชาติครึ่งกว่าจะเสร็จนะฮะ โอเค เออฮะ ตอนนี้เนี่ย เออเป็นภาษาอังกฤษถ้าผมอ่านไม่ออกแทนที่จะเขียนภาษาไทย อ๋อ เป็นชื่อลิงก์ channel เขาครับผม นะฮะ ชื่อลิงก์ channel เขานะฮะ โอเคครับผม ซึ่งนี่เป็นน้ำใช่ไหม ข้างบนมีอะไรอะ โอเค ผมขอเกียนเกียน map เขาหน่อยนะฮะ ขอเอา torch มาปักนิดนึงนะครับผม เนื่องจากมันมืดมากนะครับผม torch torch ผมต้องการ torch ครับพี่ อ่า torch ครับผม ชอตเวอร์ อ๋อ อันนี้ผมใช้ Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดสอง เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะฮะ ซึ่ง อ่า โอเค ไฟครับผม ต้องการไฟ I am the fire ฉันต้องการแมงมุมไม่เอาครับผม ในชีวิตนี้ผมกลัวอยู่สามอย่างนะฮะ แมงมุม งู แล้วก็ผีนะฮะ เอ้ย แมงมุม แมงมุม แมงสาบ แล้วก็ผีนะครับผม สามอย่างนะฮะ อย่าเอามาใกล้นะครับผม ไม่งั้นกูจะฆ่ามึงนะครับผม โอเค ซึ่งแมปก็มืดๆนะฮะ เขาน่าจะปักไฟไว้หน่อยก็ดีนะฮะ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะเอา เอ่อ ไอ้นั่นอะอะไรวะ เอ่อ อะไรวะที่ไอหินสี่เหลี่ยมเหลี่ยมเรืองแสงที่มันได้จากนรกอะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะฮะ ก็สวยดีนะครับผม เขาก็ทำแมปสวยดีนะ แต่ก็ไม่รู้มันสวยขนาดไหน เพราะผมยังไม่เคยออกไปข้างนอกนะฮะ โอเคบิน เออไม่ไม่ไม่ผมผมจะเดินแล้วกันนะฮะ แล้วผมมานั่งปักทอสเล่นทำไมเนี่ย ฮะ โอเคปาเราออกไปข้างนอกดีกว่านะ ตรงนี้มันมืดจัดเลย โอเค อ๋อ โอ้โห สวยงามครับผม เยดโด คือเขาทำแมปสวยดีนะฮะ เนี่ย ตรงนี้มันเหมือน รู้สึกเหมือนจะเป็น SAO ภาคแรกนะฮะ Sword Art Online ภาคแรก ซึ่งแบบมันสวยมาก เขาทำสวยมากครับผม คือแบบ คือถ้าเกิดเขาทำคนเดียวเนี่ย ผมขอนับถืออย่างแรงนะครับผม โอ้โห ดูดิ เขาทำคนเดียวเหรอ ไม่น่าเชื่อครับผม คือแบบเขาทำแมปได้สวยมากอะเอาจริงอะคือแบบ คือผมโง่เรื่องการสร้างสรรค์นะเว้ย ผมพยายามจะสร้างแมปแบบนี้ แต่ว่ามันไปไม่รอดนะฮะ เพราะแบบ คือผมมันโง่ ผมโง่เรื่องการสร้างนะฮะ คือแบบมันสวยงามมากอะดูดิ เดี๋ยวนะ ผมว่าเปิดแบบ เปิดแบบอะไรวะ เดี๋ยวนะตั้งค่า มุมมองครับผม มุมมองบุคคลที่สามดีกว่า อ่าเนี่ยผม เออแบบนี้ดีกว่านะ โอ้โห ดูดิ โห สวยงามมากครับผม คือแบบ มันสวยงามมากอะคือแบบ โอ้โห เขาทำได้ไงวะ คือแบบ คือ คือคุณคิดดูดิ Minecraft มันแบบ คือมันทำยากนะแบบเนี้ย แบบไอไอโคม ไอโคมลอย ไอแบบที่มันแบบ คือผมพยายามจะสร้างแบบนี้นะ ไอบ้านที่แบบมีแบบไอโค้งๆเนี่ย แบบสี่เหลี่ยมโค้งๆอ่ะ แต่แบบผมทำไม่ได้ ผมทำได้แต่แบบบล็อกสี่เหลี่ยมโง่ๆนะฮะ โอเค ตรงนี้ตรงนี้เหมือนจะเป็นลานกว้างนะฮะ หอนาฬิกาตอนแรกเลยจำได้ไหมใน SAO อ่ะ ที่แบบพระเอกแม่งแบบเข้ามาปุ๊บแบบแบบทุกคนมึงออกไปไม่ได้นะฮะ ผมฮาช็อตหนึ่งครับผมที่แบบผู้หญิงแม่งรักกันแทบตายครับผม แล้วสุดท้ายคือแม่งผู้ชายทั้งคู่นะครับผมเฉลยละ โอเคครับผม โอ้โห เป็นแบบกว้างมากครับผม ตัวนี้เหมือนจะเป็นลานกว้าง ตัวนั้นเหมือนเป็นที่เกิดมั้ง น่าจะใช่นะฮะ ไอ้นี่คือน่าจะเป็นแท่นวาร์ปนะฮะ แบบนี่ไงแท่นวาร์ปนะครับผม แบบวาร์ปวาร์ปวาร์ปข้ามเมืองอะไรเงี้ย เออ เป็นที่วาร์ปข้ามเมืองนะฮะ นี่ก็เป็นเมือง เป็นเมืองแรกมั้งฮะที่เกิดนะครับผม โอเคผมเรา โอเคปะ เดินไปด้วยกันเลยครับผม โห โห สวยงามมากครับผม โห ดูดิเขาเล็ม เขาต้องมานั่งเล็มต้นไม้นะ ต้นไม้พวกนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าโตมาปุ๊บเนี่ยมัน มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ คือมันต้องไปเล็มอ่ะ คือแบบ ถ้าเกิดเขาทำคนเดียวผมซูฮกเลย เอาจริง เออ คือแบบทำสวยงามมากครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นการรีวิวเซิร์ฟไปในตัวด้วยนะครับผม คือแบบมันสวยงามมากอ่ะ ดูดิ คือแบบมันสวยจริงๆนะฮะ โอ้โห สวยงามมากจริงๆเลย เฟี้ยวฟ้าวนะฮะ โอ้โห สวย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  นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาระเบิดเล่นนะครับผม ถุย เฮ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ เป็น เป็นแท่นอะไรครับผม เป็นน้ำใช่ไหม น้ำครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมมีวาร์ปขึ้นที่ โอเคครับผม ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย ไอ้แท่น ไอ้แท่นนี่คืออะไรฮะ ปราสาทกลางน้ำเหรอ ใน SAO มันมีเหรอฮะ ผมก็ไม่ค่อย ผมไม่ค่อยสังเกตนะฮะ คือ SAO เนี่ย มันจะเป็นเกมที่เราจะติดอยู่ในเกมแล้วผมออกมาไม่ได้นะฮะ เกมที่มันติดอยู่ในเกมก็มีอยู่หลายเกม เอ้ย มีอยู่ แอนิเมะที่แบบติดอยู่ในเกมก็มีอยู่หลายอันนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ๆเนี่ยก็เป็น Sword Art Online นะครับผม แล้วก็รวมพลคนติดอยู่ในเกมนี่ก็อยู่ในเกมเหมือนกันนะ แต่ว่าตายได้นะผม เดี๋ยวก่อนนะ นี่บล็อกอะไรเนี่ย นี่มันบล็อก บล็อก บล็อกดินไม่ใช่เหรอ อุ้ยเหี้ย เดี๋ยวนะ ซ่อม ซ่อมให้เขาก่อน เขา เขาลืม เขาลืมวางบล็อกเหรอฮะ อ่า วางให้แล้วนะ เขา เขาลืมเอาดินออกครับผม ไม่เป็นไร ผมเอา เอา เอาออกให้นะ หรือว่ามัน อันนี้ อ๋อ นี่เป็นโบสถ์ใช่ไหม เป็นเหมือน เป็นเหมือน เอ่อ เป็นเหมือนที่ที่เอาไว้ประชุมวางแผนใช่ไหม อ๋อ แป๊บนึงนะ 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 แป๊บนึง เฮ้ย ก็บอกแล้วไงว่าอย่าถาม ฮะ นักข่าวเอาไปเขียนข่าวทำไม ฮะ รู้ไหมมันเสียหาย เอาผมไปประกาจารเล่นเนี่ย ฮะ ฮะ ทำไม ฮะ เขียนข่าวดีๆไม่ได้เหรอ ฮะ ไม่ ไม่อยากให้ประเทศชาติมันดีขึ้นหรือไง ฮะ นะ นะ พอเดี๋ยวฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวช่องโดนแบนนะครับผม พอละ โอเคปะ เราเล่นมุกแค่นี้แล้วก็ไปนะฮะ ชีวิตดีๆนะครับผม หาเรื่องโดนแบนไง หาเรื่องนะ หาเรื่องอยู่ดีไม่ชอบไง โอเคครับผม ปะ อ่ะผม เดินลัดน้ำมาเลยนะฮะ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดเราได้นะตัวเธอ ปะ โอเคนะครับผม เสียงเกมเบาไปหน่อยนะฮะ ผมก็พยายามเร่งให้สุดแล้วนะฮะ แต่มันได้แค่นี้จริงๆนะครับผม โอเคนะฮะ ซึ่ง เอ่อฮะ เอาไงดี เอาสุดแล้วเหรอ อ้าว สุดแล้วครับผม อ้าว หมดแล้วครับผม อ่า หมดแล้วครับผม ก็มีแค่นี้แหละ นะฮะ คือเป็นแมปเล็กๆนะครับผม เขาบอกว่ายังไม่เสร็จนะฮะ สองเดือนแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับผม คลิปที่ผมไปดูเนี่ยคือสองเดือนนะฮะ เขาอัพเรื่อง เขาอัพล่าสุดเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับผม อ๋อ โอ้ย เขาสร้างเป็นแมปใหญ่เลยเว้ย โอ้โห ดูดิ กำแพงกว้างมากครับผม โอ้โห แจ่มแววมาก เฮ้ย ทางเดิน เฮ้ย ตรงนี้มีทางเดินอะ แปลว่าเขาต้อง เขา เขาต้องเตรียมสร้างต่อนะฮะ ไททันมาแล้ว ไททัน ไททัน ไททันกำลังจะมาทำลายเมืองแล้ว โว้ย เอเลียน ถุยนะ คนละเรื่องละ ไป เราเล่นมุกแค่นี้แหละฮะ เห็นกำแพงมันสูงๆไง มัน มัน มันต้องเล่นอะ ไม่เล่นมันอยู่ไม่ได้จริง เฮ้ย โห มันกว้างมากเลยเนี่ย คือแบบ พยายามเดินให้สุดนะ แต่มันสุดได้แค่นี้แหละนะ แค่ผมว่ามัน ผมว่าตรงนั้นมันไม่มีอะไรแล้วฮะ ไป โอเค ผมว่ามันก็หมดแล้วนะฮะ เอ้ย นี่มันที่ไหนเนี่ย อ๋อ หอนาฬิกานะฮะ อ๋อ สงสัยก็มีแค่นี้แหละฮะ แมป SAO นะฮะ ก็ถือว่าสวยนะครับผม ทำ ทำ ทำได้สวยมากนะฮะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับผม เขาบอกว่ายังไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวรอให้เขาทำเสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะเอาแมปของเขามารีวิวนะครับผม นะ ผมก็กด ซับสไครบ์ เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถือว่าทำแมปได้สวยมากนะฮะ แบบ คือผมทำไม่ได้อะ คือ โอ้โห สุดแล้วครับผม มีแค่ตรงกลางนะฮะ เดี๋ยวนะ เออเฮือตกตาย โอเควิ่งนะครับผม วิ่งไปอ่ะ วิ่งไปเลยอ่ะ ก็มีแค่นี้แหละฮะแมป เดี๋ยวนะมันมัน หมดหมดแล้วเหรอ โอเคครับผม ผมว่ามันก็น่าจะหมดแค่นี้แหละฮะ ก็หมดไปกับแมพ Sword Art Online นะผมที่ยังไม่เสร็จนะฮะ ซึ่งผมว่าเขาก็ยังสร้างอยู่นะครับผม ก็รอต่อไปนะฮะ เพราะแบบแมปเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้พวกเนี่ยที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ย ต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยโหหลายอยู่นะฮะกว่าจะเสร็จ โอเคครับผม แล้วก็ลาจากกันกับ โอ้โหเขามีแท่นให้พร้อมเลยว่ะ ขอบคุณมากครับผม จริงๆเขาบอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้เตรียมไว้ให้มึงเว้ย เขาเตรียมเขาเขาทำไว้เล่นๆนะฮะ โอเคครับผม โอเคครับผม อ่าแป๊บนึงทอสขอขอทอสหน่อยเถอะ ขอผมขอดัดแปลงแมปเขาเล่นๆหน่อยนะฮะคือแบบมันมืดนะครับผม แป๊บนึงนะขอจบแบบสวยๆหน่อย อ่าสวยงาม แล้วแป๊บแป๊บ อยากให้สวยนะฮะ โอเคครับผมก็จบไปกับแมพ SAO ครับผมหรือ Sword Art Online ของเรานั่นเองนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมส่วนใครที่อยากได้แบบนี้ก็ไปกด Subscribe และไลค์ที่ช่องของเขาแล้วก็ผมจะทิ้ง ลิงก์วิดีโอที่เขาปล่อยให้ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเขาด้วยล่ะแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผม โอเคบายจ้าโชคดีมีชัยจ้า อ้าวทำไมไม่รีบไปล่ะ เฮ้ยคลิปจบแล้วไปดิเฮ้ย เฮ้ยพี่คือแบบมันนานเกินไปเลยนะพี่คือแบบ พี่เข้าใจไหมคือแบบผมต้องไปนั่งเล่นแร็กนาร็อกอะ เอ้า ยังไม่ปิดอีกคลิปอีกปิดดิเฮ้ย ปิดคลิปสิครับปิดคลิปสิครับมันหมดเวลาแล้วนะครับ นี่จะนี่นี่จะไฟกับผมเหรอ ไม่ปิดกูกระโดดละ